ค่ะกลับมาในช่วงที่2นะคะของรายการเล่าสู่กันฟังค่ะอิ่มยังอยู่กับพี่ต้อยรัตดาวันอยู่นะคะก็เมื่อเบรกที่แล้วเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องความคิดถึงที่เราส่งไปถึงท่านอดีตนายกดร.ทักษิณนะคะแล้วก็ข่าวคราวที่ท่านได้ส่งมาถึงคนไทยว่าเป็นอย่างไรบ้างซึ่งเราเองก็ยังคิดถึงท่านอยู่ตลอดนะคะแล้วก็มาในตอนนี้ค่ะจะมาพูดถึงว่าท่านอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยต้องประสบพบเจออะไรบ้างในสถานการณ์ปัจจุบันที่ดูเหมือนทำไมต้องอยู่ภายใต้การกดดันเช่นนี้ทั้งๆที่เวลาที่ท่านออกไปเจอพี่น้องประชาชนเนี่ยท่านก็ได้รับการตอบรับนะคะได้รับการต้อนรับอย่างดีมาโดยตลอดแต่ทำไมผู้ที่มีอำนาจในขณะนี้ถึงพยายามที่จะกำจัดสิทธิท่านนะคะพยายามที่จะริดรอนสิทธิ์ที่ท่านจะได้อยู่อย่างเสรีภาพอยู่อย่างมีความสุขในสังคมซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้มาพูดคุยกันในประเด็นนี้แต่ต่อจากนี้ก็คงจะให้ท่านผู้ชมได้ไปรับชมนะคะคลิปของโครงการจำนำข้าว
ค่ะ ค่ะ ใช่ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่โครงการดีๆที่ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรทุ่มเท
ค่ะ
แล้วก็จะชุบชีวิตให้กับชาวนาไทยได้ อยู่ดีมีสุขมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะราคาข้าวสูงขึ้นนะคะไปชมรายละเอียดกันค่ะ
การป้องกันและปราบปรามการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ในการบริหารโครงการรับจำนำข้าว รัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ระมัดระวังรอบคอบ และไม่ได้ปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริต โดยวางมาตรการป้องกันและปราบปรามการทุจริตไว้ 4 มาตรการคือ 1. มาตรการป้องกันการทุจริตทุกขั้นตอน 2. มาตรการกลไกการตรวจสอบ 3. มาตรการลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพโครงการ 4. มาตรการปราบปรามการทุจริต ตัวอย่างมาตรการป้องกันการทุจริตทุกขั้นตอน เช่น 1. พัฒนาระบบงานและขั้นตอนต่างๆให้ดีขึ้น 2. จัดทำคู่มือปฏิบัติงานให้ผู้ปฏิบัติดำเนินการอย่างถูกต้อง 3. ตั้งคณะอนุกรรมการควบคุมตรวจสอบส่วนกลางและภูมิภาครวม 14 คณะ 4. ใช้เทคโนโลยีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เช่น ระบบ GPS ตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูก CCTV ควบคุมสต็อกข้าว ระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ ควบคุมการรับจำนำและออกใบประทวน 5. จ่ายเงินจำนำข้าวเข้าบัญชีชาวนาผ่านธกส. 6. ตั้งคณะอนุกรรมการปิดบัญชีข้าวโดยเฉพาะรัฐบาลแรก มาตรการกลไกการตรวจสอบเพิ่มเงื่อนไขและเข้มงวดมากขึ้น 1. การขึ้นทะเบียนเกษตรกร ใช้เทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียม GPS ในการทำประชาคม สุ่มตรวจพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นเป็น 20% 2. ณ จุดรับจำนำข้าว มีตัวแทนเกษตรกรจากสมาคมชาวนา เพิ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพิ่มจุด CCTV 3. ใช้ระบบเซมิออนไลน์ ออกใบประทวน ระบุจำนวนข้าวจำนวนเงิน ให้ชาวนาไปรับเงินที่ธกส. 4. คณะตรวจสอบของจังหวัดและส่วนกลางตรวจสอบต่อเนื่อง มาตรการลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพโครงการ 1. นำข้อเสนอหน่วยงานต่างๆ เช่น ปปช.สตง.มาปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพ 2. มีสัญญาให้ผู้เข้าร่วมโครงการรับผิดชอบ กรณีข้าวเน่า ข้าวหาย ข้าวเสียชัดเจน พร้อมมีสัญญาประกันภัย 3. กระทรวงการคลังรักษาระดับหนี้สาธารณะที่ร้อยละ 46 ขณะที่กรอบกฎหมายกำหนดไม่เกินร้อยละ 60 ของ GDP และภาระหนี้ต่องบประมาณเพื่อชำระเงินต้นและดอกเบี้ย รักษาระดับที่ร้อยละ 7.4 ขณะที่กรอบกฎหมายกำหนดไม่เกินร้อยละ 15 ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี 4. หลังช่วยเหลือชาวนาจนประสบความสำเร็จ ภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลัง ให้ลดปริมาณรับจำนำจากจำนำทุกเม็ดเป็นรายละ 500,000 บาท และ 3.5 แสนบาท 5. สร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนให้เกษตรกร กำหนดพื้นที่เพาะปลูกที่เหมาะสมหรือเกษตรโซนนิ่ง ลดต้นทุนการผลิต ใช้ข้าวพันธุ์ดี ส่งเสริมนโยบายเกษตรปราดเปรื่อง มาตรการปราบปรามการทุจริต 1. นายกยิ่งลักษณ์ให้นโยบายป้องกันและปราบปรามการทุจริตอย่างเข้มงวดเด็ดขาดตั้งแต่เริ่มโครงการเดือนกันยายน 2554 เป็นต้นมาอย่างต่อเนื่อง 2. แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและปราบปรามการทุจริตโดยรองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเป็นประธาน สามารถจับกุมดำเนินคดีผู้กระทำผิด 276 คดี ซึ่งการตรวจสอบเข้มงวดและเอาผิดจริงจังป้องกันการทุจริตได้เป็นอย่างดี 3. เมื่อมีข้อกล่าวหาทุจริตก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนพร้อมสั่งการลงโทษเด็ดขาด จากมาตรการทั้งหมดถือเป็นเจตนารมณ์ความทุ่มเทใส่ใจของนายกยิ่งลักษณ์เพื่อบูรณาการป้องกันและปราบปรามการทุจริตทุกขั้นตอน
ก็เห็นใจพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยทั่วประเทศนะคะที่เคย อยู่ดีมีสุขมีเงินพอกินพอใช้บางคนก็เหลือกินเหลือใช้ด้วยซ้ำไปนะคะต้องกลับมาเป็นชาวนาที่รายได้น้อยลงแล้วก็มีความ ยากลำบากมากในชีวิตความเป็นอยู่รายจ่ายสูงมากเลยแล้วก็จะไปทำอาชีพอื่นมันทำมาปุ๊บไม่มีคนซื้อนะคะ <laughs> เพราะกำลังซื้อมันถดถอยไปเยอะมากโดยรวมทั้งประเทศเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็คิดถึงโครงการรับจำนำข้าวนะในเวลาที่ไม่มีโครงการนี้นั้นความ เรียกว่าความยากจนนั้นบังเกิดขึ้นในชีวิตของชาวนากันอย่างทั่วหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เห็นอกเห็นใจมากแต่ว่าเมื่อดูสกู๊ปเมื่อสักครู่นี้รายงานพิเศษสรุปให้เห็นถึงมาตรการการป้องกันการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนั้นก็ชัดเจนมากที่สุดแล้วนะคะก็คงจะติดตามความคืบหน้ากันอย่างใจจดใจจ่อใช่ไหมคะว่าในข้อกล่าวหาว่าทำให้เกิดความเสียหายทำให้ขาดทุนมากมายมหาศาลและข้าวหายข้าวเน่าข้าวเสียจะเป็นอย่างไรนะน้องอิ่มมีข้อมูลล่าสุดนะคะ
ค่ะก็มีการพูดถึงนะคะว่าจะมีการให้เร่งรีบปิดจำนำข้าวนะคะวันที่ 4 มีนาคมนี้
ค่ะ
ซึ่งนายสมชัยนะคะสัจพงศ์ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวเปิดเผยว่าคณะอนุกรรมการจะเรียกประชุมวันที่ 4 มีนาคมนี้โดยจะต้องทำการปิดบัญชีขาดทุนรอบ 30 กันยายน 2558 ให้ได้หลังจากที่ล่าช้ามานานแล้วก่อนที่จะเสนอให้คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานรับทราบเพื่อหาแนวทางแก้ไขผลขาดทุนจำนวนมากต่อไปนอกจากนี้ยังจะส่งข้อมูลปิดบัญชีให้กับคณะกรรมการรับผิดชอบทางแพ่งที่มีนายมนัส แจ่มเวหาอธิบดีกรมบัญชีกลางเป็นประธานเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาให้ผู้เกี่ยวข้องรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อไป
ค่ะซึ่งคณะอนุกรรมการก็จะต้องปิดบัญชีให้ได้ซึ่งก็จบหน้าที่ของคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวส่วนการดำเนินการต่อไปก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นก็คือคณะกรรมการนโยบายข้าวนะหรือคณะกรรมการรับผิดทางแพ่งที่จะต้องดำเนินการแก้ไขหรือหาคนรับใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อไปค่ะ
ค่ะจากบทความหรือว่าข่าวนี้นะคะพี่ต้อยอิ่มว่ามันแยกได้เป็น2ประเด็นนะคะ
ค่ะ
อิ่มว่าเป็นผลดีที่เขาจะปิดโครงการจำนำข้าวก็คือปิดบัญชีเพียงแต่ว่าข้อที่จะต้อง
ค่ะ
ให้ข้อสังเกตไปหรือว่าแสดงความเป็นห่วงไปเนี่ยก็คือเขามีการตรวจนับหรือว่าตรวจสอบข้าวเนี่ยอย่างครบถ้วนหรือเปล่านะคะเพราะว่าข้าวมากมายเนี่ยหลายๆโกดังเนี่ยถ้าหากว่าตรวจสอบได้อย่างไม่ทั่วถึงเนี่ยก็อาจจะเกิดการผิดพลาดของตัวเลขที่จะมาปิดอีกใช่ไหมคะเหมือนอย่างเช่นที่ผ่านมาแล้วว่าต่อนแรกที่บอกว่าข้าวหายแล้วก็บอกว่าไม่หายนะคะและถ้าหากว่าอันเนี้ยทำไปด้วยความไม่รอบคอบด้วยความเร่งรีบเนี่ยผลเสียที่จะตามมาก็จะมากขึ้นอีกประเด็นหนึ่งก็คือการที่
ค่ะ ใช อ่าฮะ ค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ลงไปเนี่ยมีการตรวจสอบว่าเป็น เจ้าหน้าที่ที่เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนกับตัวเลขที่จะส่งกลับมาเข้าสู่คลังนะคะก็ต้องฝากประเด็นเอาไว้ด้วยในส่วนตรงนี้
ใช่ค่ะก็ทุกฝ่ายก็ส่งกำลังใจนะคะแม้กระทั่งบริเวณที่หน้าศาลทุกครั้งที่ท่านยิ่งลักษณ์ไปขึ้นศาลนั้นก็ขอให้ท่านได้รับความเป็นธรรมนะคะซึ่งท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านก็มั่นใจนะคะว่ากระบวนการศาลยุติธรรมในประเทศไทยของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นก็ขอให้ มีหลักการพิจารณาที่เป็นสากลใช่ไหมคะและตอนนี้ทางศาลก็ห้ามวิพากษ์วิจารณ์อะไรที่มันจะกระทบต่อเนื้อหากระบวนการในการพิจารณาในชั้นศาลนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามโดยเฉพาะคู่กรณีทั้งฝ่ายโจทก์แล้วก็ฝ่ายจำเลยนะคะดังนั้นเราก็คงจะพูดไปตามข่าวเล่าไปตามข่าวที่เกิดขึ้นมาจากสื่อมวลชนเท่านั้นว่าทางกระทรวงการคลังเขาก็
ค่ะ ค่ะ
จะปิด บัญชีการรับจำนำข้าววันที่ 4 มีนาคมก็อีก 2-3 วันนี้ก็รอดูว่าตัวเลขจะเป็นอย่างไรเหมือนที่เราทราบกันมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะคะโดยเฉพาะ ที่มีกล่าวหามีข้อกล่าวหาจำนวนข้าวเสียหายหลายแสนล้านหลายแสนตันจนกระทั่ง มีความพยายามที่จะใช้อำนาจฝ่ายปกครองเนี่ยนะคะให้บังคับให้ท่านยิ่งลักษณ์นะชดใช้ค่าเสียหายออกมานะฮะแล้วก็ตอนหลังกระทรวงพาณิชย์นะโดยปลัดกระทรวงบอกว่าข้าวไม่ได้หายเจ้าหน้าที่ลงบัญชีผิดพลาดเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นก็
ค่ะ
วันที่4เนาะเราจะตามข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ว่าจะ เจอเรื่องหนักมากนะถ้าเป็นคนอื่นๆที่จิตใจไม่แกร่งคงจะร้องไห้ฟูมฟายนะ
ค่ะ
แต่ว่า <laughs> ของท่านเนี่ยเป็นผู้หญิงก็จริงแต่ว่าท่าน ใจคอท่านเข้มแข็งเป็นคนที่หนักแน่นมากๆเลย ท่านไม่เคยทำความเรียกว่าแสดงความอ่อนแอให้ประชาชนที่ห่วงท่านยิ่งห่วงกังวลมากยิ่งขึ้นสักครั้งหนึ่งเลยนะเห็นแต่รอยยิ้มนะเห็นแต่ความสง่างามของท่านทุกย่างก้าวที่เราได้พบท่านนะคะ
ก็ต้องบอกว่า ท่านมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะพี่ต้อยอย่างเช่นพูดง่ายๆโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านทำไปเนี่ยเพื่อที่จะ ยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนาไทยให้ดียิ่งขึ้นโดยที่รัฐเนี่ยอาจจะต้องยอมขาดทุนตรงนี้นะคะยอมที่จะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงทุนให้งบประมาณ ยกเพื่อที่จะให้ชาวนาอยู่ดีกินดีขึ้นนะคะอิมเองเนี่ยรู้ซึ้งเลยว่า
ค่ะ
ชีวิตชาวนาเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าบ้านอยู่ลาดกระบังเนี่ยก็ใกล้ชิดกับชาวนาคุณพ่อเองเนี่ยก็เคยพายเรือที่จะรับซื้อข้าวนะคะก็จะคลุกคลีกับชาวนามาโดยตลอดฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่รัฐบาลเนี่ยพึงจะต้องทำนะคะก็เรียกว่าทำตามรัฐธรรมนูญมาทำสิ่งที่ถูกดำเนินตามโดยกฎหมายต่างๆนะคะแต่ว่าผลที่ได้รับเนี่ยกลับถูกว่าจะต้องมาชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเอาผลดีเอามาหักหลบกลบหนี้กันแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่
ผลประโยชน์ทางนั้นนะคะที่กลับมาสู่ประเทศไทยเพราะว่าถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยลงทุนไปกับ
ค่ะ
เกษตรกรเนี่ยเกษตรกรมีการใช้จ่ายมีการที่จะมาค้าขายเพิ่มมากขึ้นผลโดยรวมเนี่ยก็จะกลับมาสู่รัฐบาลเพราะว่าจะเป็นการเดินหน้าไปด้วยกันไม่ได้เป็นการแบ่ง วรรณะหรือว่าชนชั้นให้มีความเหลื่อมล้ำกันจะทำให้ทุกๆฝ่ายเนี่ยสามารถมี มีกินมีใช้อย่างเท่าเทียมกันได้ ตรงนี้คือความตั้งใจของรัฐบาลของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่อยากที่จะเห็นชนทุกฝ่ายทุกๆหมู่เหล่าเนี่ยมีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวย มีการค้าขายที่เจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น แล้วก็เดินไปแข่งขันกับนานาชาติในระดับประเทศได้ในระดับโลกได้ต่อไป
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ท่านกลับโดนคุกคาม
<chuckles>
ความดีที่ท่านทำไปเนี่ยกลับโดนบิดเบือนว่าท่านทำผิดต่อประชาชนทำผิดกับประเทศ ทั้งๆที่ท่านเองก็พยายามที่จะ แสดงหลักฐานนะคะ อย่างเช่นคลิปที่เราดูไปแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าท่านมีมาตรการในการป้องกันการทุจริตเนี่ยครบทุกด้าน
ค่ะ
แต่ทำไมข้อมูลที่มาฟ้องร้องท่านเนี่ยถึงกลายเป็นคนละด้าน ถึงไม่รับฟังข้อมูลที่ท่านมีบ้าง ถึงไม่รับฟังหลักฐานที่ท่านมีบ้าง
ค่ะ ในประเด็นนี้นะคะก็อยากที่จะ
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการเล่าสู่กันฟัง TV24 สถานีประชาชนเนี่ยได้ เข้าใจตรงกันแล้วก็มีข้อมูลที่ชัดเจนมาโดยตลอดเนี่ยนะคะว่าการที่รัฐบาลยอมลงทุนนะเพื่อที่ไม่คิดว่าตรงนี้จะได้กำไรกลับมาเป็นเม็ดเงินแต่มันได้ผลทางอ้อมนั่นก็คือเศรษฐกิจจะดีขึ้นใช่ไหมคะเงินก็สะพัดขึ้นตรงนี้การเติบโตทางเศรษฐกิจโดยรวมมันดีขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าพอลงทุนไปปุ๊บมันต้องได้กำไรตรงนี้
ค่ะ
ชัดเจนกลับมาจากการจำนำข้าวซื้อข้าวขายข้าวเนี่ยไม่ใช่นะคะต้องดูผลทางอ้อมซึ่งมากมายมหาศาลอันนี้เป็นสิ่งที่อยากที่จะให้คำนึงและคิดว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ชินกับรัฐบาลที่ยอมทำนโยบายที่ใหม่ ซึ่งที่จริงจำนำข้าวไม่ใหม่เลยนะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่ทำจริงจังแล้วก็ขนาดใหญ่ นะจำนวนมากเท่ากับรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยไงคะนั่นก็อาจจะไม่ชินว่าอู้ มันจะเสียหายนะงบประมาณมันใช้เยอะเหลือเกินอะไรเนี่ยกังวลตรงนั้นไงแต่ปรากฏว่ารัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้มองถึงกำไรขาดทุน เหมือนที่น้องอิมว่านั่นแหละนะฮะรัฐบาลเนี่ยต้องยอมทำอะไรเพื่อประชาชนซึ่งรัฐบาลมีแผนเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าทำตรงนี้ไปปุ๊บทุ่มงบประมาณไปให้ธกส.เขาใช้เป็นทุนหมุนเวียนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะได้ผลทางอื่นมากมายมหาศาลต่อระบบการเงินการคลังของประเทศเห็นไหมคะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนานะลงรายละเอียดมากก็ไม่ได้เดี๋ยวจะไป กระทบต่อกระบวนการพิจารณาในชั้นศาลนะคะแต่ว่าสิทธิเสรีภาพของท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะคะโอ้ท่านก็พยายามอยู่อย่างสงบเสงี่ยมมาตลอดแล้วนะคะแล้วก็เพิ่งมาเปิดบ้านนะให้สื่อต่างชาติเข้าไปชมสวนผักแล้วก็ให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่า
ค่ะ
สิ่งที่ท่านทำมีความตั้งใจอย่างไรก็เพียงแต่ว่าถ้าสังคมได้รับรู้จากสื่อโดยเฉพาะสังคมจากต่างประเทศด้วยก็จะได้รู้ว่าภาพลักษณ์ของท่านไม่ได้เสียหายอย่างที่ถูกกล่าวหานะนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะว่าท่านก็ควรจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะแต่ว่าการเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยรู้สึกว่า ท่านจะมีผู้คุมพิเศษเลยใช่ไหมคะ <chuckles>
ค่ะ ก็ได้ยินข่าวมาอย่างต่อเนื่องอะนะคะว่าไม่ว่าท่านจะเดินทางไปทำบุญที่ใดเนี่ยก็จะมีทหารคอยติดตามไปถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งล่าสุดนี้เลยนะคะที่ท่านถึงกับต้องเอ่ยปากเลยนะคะ ก็คือหลังจากที่ท่านไปขึ้นศาลอาญาเนี่ยที่
ค่ะ
ศูนย์ราชการแล้วใช่ไหมคะที่ตรงแจ้งวัฒนะเนี่ยท่านก็เดินทางไปงานศพนะคะของพี่ชายร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะคะ
ค่ะ
อดีตรองนายกรัฐมนตรีที่ถือว่ามีความสนิทชิดเชื้อกับท่านเป็นอย่างดีเนี่ยที่เขตบางบอน ปรากฏว่าระหว่างการประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมอยู่นั้น ได้มีทหารบุกเข้าไปในศาลาและถ่ายรูป ท่านยิ่งลักษณ์นะคะที่นั่งเป็นประธานอยู่ในงาน ซึ่งทางท่านนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะก็ได้หันมาพูดกับคนที่อยู่ใกล้ๆนะคะแล้วก็บอกว่าโอ้โห ต้องทำกันอย่างนี้เชียวหรอ ขนาดมางานศพนี่ยังตามราวีไม่รู้จักจบสิ้นสักที ก็ขณะที่ผู้มาร่วมงานนะคะต่างเกิดอาการตกใจกันว่าเอ๊ะทำไมต้อง
อืม
จะบุกเข้ามาจับท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือเปล่านะคะแล้วทางนี้สภาพแบบนี้ก็จะทำให้คนในประเทศรู้สึกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงเนี่ยจะทำไมต้องตามราวีกันขนาดนี้ด้วย แล้วขณะที่ท่านเป็นอดีตนายกเนี่ยแล้วก็อยู่ในงานบุญแท้ๆเนี่ยยังโดนทำขนาดนี้ ถ้าหากว่าเป็นพี่น้องประชาชนที่ออกมา
อืม <coughs>
แสดงความคิดหรือว่าออกมาแสดงสิทธิ์ต่างๆเนี่ยจะไม่ถูกกระทำมากขึ้นกว่านี้เหรอนะคะ ก็เป็นความที่ ห่วงใยกันและกันว่าเอ๊ะทำไมถึงจะต้องโดนกระทำเช่นนี้ด้วย ทั้งๆที่ท่านเองเนี่ยไปไหนก็คือไปด้วยความสงบเสงี่ยมนะคะ จะมีพี่น้องมาคอยต้อนรับบ้างก็เพราะว่าเป็นความคิดถึงที่มีต่อกัน
ใช่ค่ะ
จะเห็นว่าบรรยากาศที่ท่านไปเนี่ยก็ไม่ได้ไปปลุกระดมหรือว่าไปสร้างความแตกแยกอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
แต่ทำไมต้องมาโดนกระทำเช่นนี้
ค่ะ
จะเห็นเลยว่าจะมีทหารมาคอยถ่ายรูปต่างๆนะคะ มาคอยติดตาม แม้แต่ครั้งก่อนนั้นก็คือท่านไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ยังตามเข้าไปถึงหน้าห้องน้ำเลย
ค่ะ โอ้
นี่ถ้าหากว่ามีทหารหญิงก็คงให้เข้าไปในห้องน้ำด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
<chuckles> ค่ะ อันนี้เป็นภาพเก่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ ภาพใน ที่ไปงานศพญาติของท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยนะคะก็
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราคงจะเห็นกันตามสื่อแล้วใช่ไหมคะว่า มีทหารแต่ตอนที่ทหารกรูเข้าไปถ่ายภาพนั้นก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าอะไรเลยไม่มีวี่แววอะไรเลยก็คนร่วมมาเขาก็ตกใจอ่ะใช่ไหมคิดว่าเอ๊ะจะมาชาร์จจะมาล็อกตัวท่านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตกอกตกใจกันไปนะฮะแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะท่านวัฒนาเมืองสุขท่านก็ทนไม่ได้ท่านบอกโอ้โหดูสิเนี่ยแล้วพลเอกประวิตร ที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าโอ้เนี่ยเพื่อช่วยดูแลใช่ไหมฮะความปลอดภัยให้แล้วก็พูดปิดท้ายบอกว่าที่ถ่ายรูปเพราะสวยอ่ะอันนี้ก็บอกโหนี่ท่าน
ค่ะ
เหมือนกับว่า มีการ ไม่เคารพอ่ะในความเป็นผู้หญิงในการเป็นสุภาพสตรีของท่านเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเกียรติและศักดิ์ศรีของสตรีโดยเฉพาะเป็นผู้นำสตรีคนแรกนายกรัฐมนตรีคนแรกนี่นะคะจะทำเล่นๆไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่รักและศรัทธาท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นอย่าลืมนะคะคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยของท่านนะประมาณ14 กว่าล้านเสียงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่าเสียงส่วนใหญ่นั้น ให้เกียรติแล้วก็เคารพและศรัทธาท่านเพราะฉะนั้นจะทำเป็นเรื่องเล่นๆจะทำอะไรง่ายๆก็ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยนะคะอยากที่จะให้ท่านนั้นใช้ความเป็นสุภาพบุรุษ ในการบริหารราชการแผ่นดินแล้วก็ปฏิบัติต่อสุภาพสตรีนั่นก็คือท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้เหมาะสมด้วยนะคะโดยเฉพาะคำพูดคำจาเนี่ยจะมา เรียกว่า เสียดสีท่านก็ ไม่เหมาะสมนะคะถึงท่านจะสวยจะอะไรท่านจะพูดว่าถ่ายเพราะสวยอะไรอย่างนี้ได้ยังไงนะคะแล้วไป
ค่ะ
ถ้างั้นคุณก็ไปถ่ายคนอื่นบ้างสิแต่ไหมพรรคอื่นๆก็มีคนสวยๆเยอะเนี่ยออกพื้นที่ก็เยอะใช่ไหมเห็นโพสต์ภาพออกมาทำไมไม่เห็นไปตามถ่ายล่ะ
ค่ะ เลย
ทำไมต้องมาตามถ่ายของท่านถ้าจะถ่ายเพราะความสวย
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าหากว่าทหารถ่ายเพราะความสวยผู้หญิงพรรคอื่นก็สวยเยอะแยะทำไมไม่ไปตามใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะพี่ต้อยตอนนี้ก็โดนกันหมดแล้วค่ะอดีตสส <laughs> พี่ต้อยก็คงน่าที่จะได้ไป ร่วมงานกับทหารด้วยก็คงจะโดนถ่ายเหมือนกันเพราะ
ค่ะ
อิ่มเองนี่ก็คงจะถือเข้าขั้นว่าสวยเหมือนกันเพราะโดนถ่ายเหมือนกัน <laughs> นะคะก็โดนถ่ายค่ะพี่ต้อยแล้วก็ยังมีอดีตสสหลายๆท่านนะคะที่
ค่ะ ค่ะทั้งหญิงทั้งชายเลยนะ
ใช่ค่ะที่
ค่ะ
โดนเรียกว่าตามถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลาความจริงแล้วเราเองก็อยากจะดูว่าให้มันเป็นเรื่องปกตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่เห็นว่ามัน ไม่ปกติก็คือว่าตอนนี้บ้านเมืองเราก็ไม่ได้มีเหตุอะไรที่จะต้องมีทหารมาคอยคุมกันขนาดนี้นะคะ
อืม ถูกต้อง
ซึ่งอิมเองก็อีกคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบตรงนี้เช่นเดียวกันเวลาเราลงไปงานพื้นที่เนี่ยก็จะมีทหารตามถ่ายรูปมากมายรวมถึงบางทีเราไปทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนกับโดนทหารบอกว่าทำแบบนี้จำเอาไว้นะ อันนี้ก็ต้องมาฟ้องประชาชนอีกนะคะว่าบางครั้งที่อาจจะไม่ได้เห็นอิ่มลงไปในพื้นที่บ่อยเหมือนเดิมเนี่ยก็เป็นเพราะว่าโดนจำกัดสิทธิ์ตรงนี้ด้วยซึ่งอิ่มเองก็พร้อมที่จะพูดคุยนะคะว่าที่เราทำไปเนี่ยเราทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนเราลงไปแก้ไขปัญหาให้ประชาชนแต่ถ้าหากว่ายังมาจำกัดสิทธิ์กันอย่างนี้ยังมาคุกคามกันอย่างนี้มันก็คงที่จะไม่ได้เป็นภาพของความปรองดองที่เราต้องการที่จะเห็นขึ้นในประเทศไทยจริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็ <clears throat> ภาพที่ทหารในเครื่องแบบ ไปถ่ายรูป ท่านอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็อดีตนักการเมืองในซีกของพรรคเพื่อไทยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะถ้าหากว่า กลุ่มนี้นะคะซึ่งทุกคนก็ทราบแล้วว่าอำนาจของคสช.เนี่ยที่ตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญไปเขียนรัฐธรรมนูญอีกนะคะว่าเอ๊ะอย่างนี้จะมีการหมกเม็ดเปิดช่องให้มีการล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนอยู่หรือเปล่าก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็มาดูสักนิดหนึ่งดีไหมคะว่าในร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยหลายคนวิพากษ์วิจารณ์นะว่ามันทำให้ประเทศไทยนะถอยหลังนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เขาทำกับอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์มันก็เป็นความล้าสมัยใช่ไหมมันไม่มีเหตุการณ์อะไรท่านก็ไม่ได้ถืออาวุธไม่ได้ปลุกระดม
ค่ะ
ทำม็อบไปปราศัยอะไรเลยแค่ไปทำบุญก็ยังจู่โจมถูกจู่โจมถึงขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นในร่างรัฐธรรมนูญ หลายคนก็บอกว่ามันดึงจุดดึงประเทศไทยนะถอยหลังถอยหลังก็เพราะว่าเนี่ยกลุ่มที่กลุ่มอำนาจในขณะนี้เนี่ยเป็นคนไปให้เครือข่ายตัวเองไปยกร่างออกมาอย่างเงี้ยถ้าหากว่าให้ประชาชน มายกร่างเหมือนรัฐธรรมนูญปี 2540 มันน่าจะเป็นประชาธิปไตยมากกว่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นในสื่อมวลชนเขาก็เอาบทวิจารณ์รัฐธรรมนูญของ นักวิชาการท่านหนึ่งใช่ไหมฮะออกมาวิเคราะห์ให้เราได้รับรู้รับทราบมันก็น่าสนใจเหมือนกันมีความสำคัญมากในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นบทความนะคะจากคุณลมเปลี่ยนทิศนะคะที่ได้วิเคราะห์ไว้ว่าต้องขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวนฤมิตกุลนะคะรองอธิบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ได้ให้สัมภาษณ์ใน
ค่ะ
Post Today เปิดเผยว่าผลงานร่างรัฐธรรมนูญในอดีตของนายมีชัยฤชุพันธ์
ค่ะ
ประธานร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่พิสดารจนคนคัดค้านกันทั่วบ้านทั่วเมืองที่แท้ก็เคยร่างรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2534 ให้กับคณะปฏิวัติรสช.มาแล้วจนนำบ้านเมืองไปสู่เหตุการณ์นองเลือดหรือพฤษภาทมิฬที่เคยเป็นฝันร้ายอันยิ่งใหญ่ของคนไทยมาแล้ว ผมขออนุญาตนำบทสัมภาษณ์บางตอนของอาจารย์ปริญญามาให้อ่านกันอีกครั้งอาจารย์ปริญญาให้สัมภาษณ์ว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้โดยสรุปเลยก็คือรัฐธรรมนูญปี 2534 ที่ทำให้ทันสมัยขึ้นมาเท่านั้นเองผมเรียนรู้ด้วยความเคารพว่าไม่อยากให้อาจารย์มีชัยทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรที่จะทำให้ดีขึ้นได้ในเรื่องการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันก็ว่าไป แต่อย่าพาประเทศไทยถอยหลังไปขนาดนั้นการแก้ปัญหาคอร์รัปชันต้องแก้ด้วยการทำประชาธิปไตยให้เข้มแข็งไม่ใช่ในทางตรงกันข้ามแบบนี้ ซึ่งผมเห็นด้วยกับอาจารย์ปริญญานะครับประชาธิปไตยที่เข้มแข็งมากขึ้นเท่าไหร่การทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองและข้าราชการก็จะยิ่งยากเท่านั้นประชาธิปไตยในยุโรปสหรัฐญี่ปุ่นคือตัวอย่างที่สามารถอ้างอิงได้
ค่ะลมเปลี่ยนทิศก็ยังเขียนอีกว่าก็คงต้องย้อนกลับไปดูบ้านเมืองในปี 2534 ว่าเกิดอะไรขึ้น นะข้อมูลทั้งหมดนี้ผมนำมาจาก วิกิพีเดียสารานุกรมเสรี ซึ่ง ระบุว่าวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี 2534 เนี่ยคณะรสช.ได้ยึดอำนาจมาจาก นายกรัฐมนตรีพลเอกชาติชายชุนหวัน แล้วก็ตั้งนายอนันต์ปันยารชุนเป็นนายกรัฐมนตรีเขาไม่ได้บอกเลยนะโฆษกรัฐบาลตอนนั้นก็นั่งอยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วก็คณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญมีนายมีชัยฤชุพันธ์เนี่ยเป็นประธานร่างหลังจากได้รัฐธรรมนูญใหม่ก็มีการเลือกตั้ง 25 มีนาคม 2535 ซึ่งพรรคสามัคคีธรรมได้รับเลือกตั้งมากที่สุดได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ได้เสนอชื่อของพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนายณรงค์วงศ์วรรณซึ่ง เป็นหัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมที่ติดบัญชีดำสหรัฐอเมริกาก็นำไปสู่การเคลื่อนไหวคัดค้านของประชาชนจำนวนมากมายรัฐบาลก็ส่งกำลังทหารเข้ามาปราบประชาชนที่ออกมา ก็ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมนองเลือดอย่างน่าเศร้าใจที่สุดเลยจนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงออกโทรทัศน์รับสั่งให้แกนนำทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วก็นำความสงบ ในประเทศไทยกลับคืนมานะคะที่เขาเรียกกันว่าพฤษภาธมิฬนะคะ
ค่ะ ซึ่ง อาจารย์ปริญญานะคะยังได้พูดถึงข้อเสนอที่ 16 ของคณะรัฐมนตรีที่ให้แบ่งการใช้รัฐธรรมนูญใหม่นี้เป็น 2 ช่วงว่าความคิดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะรัฐธรรมนูญปี 2519 ที่ประกาศใช้หลังเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 โดยคณะปฏิรูปการปกครองก็ให้มีสภาปฏิรูปการปกครองที่มาจากการแต่งตั้งมีวาระ 4 ปีพอครบ 4 ปีแล้วค่อยแก้รัฐธรรมนูญให้มีการเลือกตั้งสส โดยมีแผนให้เลือกตั้งแค่ครึ่งหนึ่งก่อน เหมือนกับข้อ 16 ของครม.ในขณะนี้เลย แต่ในขณะนั้นแนวทางนี้ไปไม่รอด เพราะเพียง 1 ปีต่อมาทหารกลุ่มเดิมก็ปฏิวัติซ้ำและฉีกรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. 19 นี้ทิ้งอีก ร่างรัฐธรรมนูญของอาจารย์มีชัยจะพาเราถอยหลังไปถึงปี 2534 และถ้าแก้ตามข้อ 16 ที่ครม.เสนอมา เราจะถอยหลังไปถึงปี 2519 ซึ่งอาจารย์ปริญญาบอกว่าไม่คิดว่าร่างนี้จะผ่านประชามติ
ค่ะ อันนี้ก็ ทางลมเปรทิศก็บอกว่าไม่น่าเชื่อนะครับโลกเราวันนี้กำลังก้าวไปสู่ ยุค Internet of Things นะคะ เครื่องจักรไร้ชีวิตที่สามารถพูดจากันเองรู้เรื่อง ยุคปัญญาประดิษฐ์ เครื่องจักรที่มีสมองคิดอย่างมีเหตุผลแบบมนุษย์ได้ยุค 5G ที่คลื่นมองไม่เห็นแต่สามารถส่งภาพเสียงและข้อมูลมหาศาลได้ภายในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีได้ แต่กลับมีคนคิดจะใช้กฎหมาย ที่จะนำมาปกครองประเทศ เมื่อ 40 ปีก่อน ยุคที่ยังใช้โทรศัพท์ไร้สายยุคโบราณอยู่นะคะใช้พิมพ์ดีดในการเขียนหนังสือ มาใช้ปกครองโลกอนาคตของประเทศไทยคิดได้อย่างไร ร่างรัฐธรรมนูญมีชัยต่อให้มีคนรุ่นเก่าบางกลุ่มรับได้ แต่ผมไม่เชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่และคนรุ่นใหม่จะรับได้ มันไดโนเสาร์เกินไปครับนะคะอันนี้ก็ เป็นบทสัมภาษณ์ของอาจารย์ ปริญญาเทวานฤมิตรใช่ไหมคะที่ลมเปลี่ยนทิศเขาก็เอามาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันเก่ามันโบราณมันดึงประเทศถอยหลังไปเป็น40 ปีนะคะสำหรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้หนักอกหนักใจกันเยอะเหลือเกินนะคะเจอใครก็บ่นนะโอ้โหอย่างนี้ก็คงผ่านยากนะอะไรก็เป็นห่วงรัฐธรรมนูญว่าจะไม่ผ่านประชามติก็เพราะว่ามีบทบัญญัติหลายๆบทอย่างที่ เราทยอยเอามาเล่าในเล่าสู่กันฟังทุกวันทุกวันเนี่ยโดยวิทยากรของเราหลายท่านนะคะคงต้องพักกันสักครู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมายังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญที่สร้างความห่วงใยไปทั่วประเทศค่ะ